สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเก็บอิงจือกันนะคะ
İncir.
อิงจือ
Open, open darling.
อิงจือ
Open.
<laughs> อิงจือสีทอง มะเดื่อฝรั่งนะคะ
Frank, ha?
บ้านเราเรียกว่ามะเดื่อฝรั่งค่ะน้อง อ่ามีสองต้นของคุณพ่ออับดุลคาดิด
Bak nasıl. Dede.
<laughs> เออดูอิงจือนะคะ หวานค่ะ หวานหอม <laughs> หวานแล้วก็ข้างในนุ่มเหมือนปุยฝ้ายเลย นี่เก็บบ้านเราก็มีนะ แต่คนไทยเราไม่ค่อยทานกัน ที่จริงอร่อยค่ะ เรากินแต่ลูกเล็กนะ ตอนเด็กๆ ใบมันก็เหมือนใบมะเดื่อที่เราเอาไปรูดปลาไหลอะค่ะ นะ <laughs> ที่นี่เรียกว่าอิงจือค่ะ อิงจือ ที่อื่นเรียกอะไรไม่ทราบนะคะ ที่ฮาฟิตี้ แฟนบอกว่าเรียกว่าอิงจือค่ะ
İncir. İncir.
อืม Say darling you say
İncir.
อิงจือฮะ
İncir.
อิงจือเอ ออิงจือ
Yes, name incir.
ก็จะจิ้มบักเนี่ย เนี่ย
No, no, hot no.
เนี่ยนี่ ทู
Yes, no.
อืม
Ha, sarı darlı.
ให้เห็นลูกสุกๆกันนะคะ
Sarı.
สาระ
Hadi sukame.
อ่าแฟน บอกว่าถ้าสีเหลือง
Glay bak. Glay baklava.
แฟนบอกว่าถ้าสีเหลืองมากๆเนี่ยจะหวานมาก เอ่อที่นี่สีเขียวนั้นยังไม่สุกนะคะ
Sitanı mafo.
แต่ถ้าสี เหลืองเนี่ย
Sitanı mafo. Don't know give me what they call me give incir.
สุกแล้ว <laughs> กูจะจิ้มอ้าวอืมอ่ะอิงจือนะคะน้องๆ
Ha.
นี่ darling นี่ no เหรอฮะ
No, no.
Bak นี่
No, no, look.
ฮะ
Sad, darling. Look.
Look เนี่ย darling look
No, darling, look sad. Look.
อ๋อ
Look see.
อ๋อแฟนบอกว่าต้องให้เหลืองอ๋อย
Sad, darling.
อันนี้ยังไม่เหลืองเต็มที่แกบอกว่าถ้าเขียวนี่ยังไม่สุกนะคะ แต่ถ้าเหลืองต้องเหลืองเป็นสีทอง
Sen sage hat.
เอ่อปีที่แล้วตอนที่พี่แป๋วมาน่ะ เอ่อ
Come.
สุกหล่นข้างล่างเต็มไปหมดเลย หวานมากเลยนะคะ นี่มีสองต้นนะ คุณพ่อปลูกไว้ให้ ตอนนี้คุณพ่ออยู่สวรรค์แล้วพ่ออับดุลคาดิด <laughs> เฮียก็จะจืม
Come, come, no.
เฮียซาโลฟูนนะ
Ben sale come.
แกบอกว่าฟินที่ไหนอ่ะ นี่เดี๋ยวดูนะ พี่ว่าลูกนี่สุกแล้วแหละ มันเหลืองแล้ว เก็บเลยน้องนะอืมเหลืองแล้วสุกแล้วน้องดัว นี่ สุกแล้ว ตูดมันจะ <laughs> แตกนิดนึง
Look, darling.
ทำมามอ้าวเนี่ยนี่เดี๋ยวไปต้นที่สอง
Come.
อิงจืออิงจือแอบดูไป เรื่อยๆนะ
Come, darling.
Tamam สวัสดีครับเจ
สวัสดีครับแม่
แม่
İncir Tokay.
เออ
Name incir.
ค่ำแล้วเนาะมองไม่ค่อยเห็น
Suka me.
ต้องมาใกล้ๆ แกบอกว่าน้ำตาล
Look.
หวานมาก โอ้ลูกนี่สวย
So go.
โอ้
So go out.
โอ้ very good จ้ะจุม
Uh-huh.
Mm.
หวานมากเลย แล้วนุ่มเหมือนปุย ฝ้ายเลยนะ
Sita number four, do not give me.
ลูกใหญ่ มาก
Look, come and give you, okay?
<laughs> อิงจื้อ <laughs> อิงจื้ออ่าแกแกบอกว่าเรียกว่าอิงจื้อนะเอ่อภาษาไทยบอกว่ามะเดื่อฝรั่งค่ะ มะเดื่อฝรั่ง อืม มีสองต้นให้น้องดูนะ นี่สองต้น นะคะ มีสองต้น ต้นใหญ่ๆ มาเก็บทุกวันเลย พอตอนใกล้ค่ำนี่ เอาไปนั่งกิน เอาไปนั่งกินบนดาดฟ้าก็จะจึ้มแนม เนี่ย
Tamam.
โอ้ลูกสีทองน้องดูอะนั่นนั่นลูกสีทอง ถ้าว่าสุกมากนี่ลูกสีทอง
Hı hı.
เออ หวานนะคะ
Full.
เอาไปนั่งกินบนดาดฟ้าเวลาจะนอน <laughs> พี่ชอบนั่งกิน
İncir. Come, darling, mancareti.
ที่นี่ที่นี่เขาจะนอนบนดาดฟ้านะคะ จะเล่าให้ฟังนะคะ ที่นี่เขาจะนอนบนดาดฟ้าในหน้าร้อนแล้วลมพัดสบายนะ
İncir.
พัดมาจากภูเขาน้ำแข็ง ให้ดู ลูกนะคะ
No, no, no.
นี่ ลูกใหญ่นะ ที่ในสวนยางของพี่
Today full. Go.
มีนี่
Come, come, come.
แต่เราไม่รู้จักกินแต่ว่า ต้นสูง
Today full, maşallah.
ต้นสูงวันนี้สุกเยอะมากเลย
Tokay.
เมื่อวานมาเก็บยังไม่สุกเยอะเลย
Market kilo full darling.
<laughs>
Ten dollar.
วันนี้ตั้งสองโลแล้วนะ
Kilo ten dollar darling. Yes, market.
แฟนบอกว่า
Yes.
Ten dollar darling dollar no euro
One kilo. One. No, one kilo ten dollar.
ดอลลาร์
Yes.
โอ้ แกบอกว่าที่นี่กิโลละสามร้อยห้าสิบเซนดอลลาร์สิบดอลลาร์
Yes, same target four darling.
สามประมาณสามร้อยห้าสิบอะค่ะ
İncir. Darling.
ถามมา
Yes, market incir no.
อืม อืม
He give market kilo ten dollar give me.
อ๋อ แกบอกว่า
In yes.
ฮะ
Here two two kilo,
อ๋อ แกบอก ว่าที่ฮาฟิตี้
two hundred dollar.
ที่อื่นอาจจะออกบ้างแล้วนะคะ แต่ที่ฮาฟิตี้ยังไม่ออก แกบอกว่าช่วงนี้นี่
İncir no. Sen take okay full incir come one dollar.
แกเคยพา ไปขาย อ๋อ แกบอกว่าแกเคยเก็บไปขายสองต้นนี้แก กินคนเดียวไม่หมดเมื่อก่อน
Today same. Same target finish come one dollar.
แกเก็บไป ขายแกบอกว่าโลละสิบดอลลาร์ที่ฮัฟฟิตี้นะคะ ช่วงนี้โลละสิบดอลลาร์ประมาณสิบวันช่วงนั้นแหละแกบอกว่า หลังจากนั้นมันก็ออกเยอะ พอมันออกเยอะเหลือกิโลละหนึ่งดอลลาร์แกว่า <laughs> แต่ปีนี้ไม่เอาไปขายแกบอกว่า <laughs> พี่พี่กินทุกวัน <laughs> Bitti
Finish darling. We go. Bitti today.
เอ่อ tamam tamam
Come tomorrow no more.
อ๋อ tomorrow อือฮึ
Yes, hello.
Hello bye bye darling bye bye
Hello, bye bye. แม่สบายดี
<laughs> แกถามว่าแม่สบายดีเออฉันรักคุณ
ฉันรักคุณไหม
มา
How are you แม่
เอาหาอยู่แม
อีแตง่ใจมันแฮสอีคิสตี
เออแกบอกว่าแกรักแม่
ตกตาตีนมา phone no good. Oğlum one, oğlum two no good. No telephone for me. No.
<laughs> แกถามว่าทำไม
Okay.
ทุกคนไม่โทรหาแกแกคิดถึง
Bye bye.
บ๊ายบาย บายบายค่ะ
Bye bye ค่ะ
บายบายค่ะ เดี๋ยวจบแล้วนะคะ เดี๋ยวถ่ายจบที่ลูกมะเดื่อเล็กๆ <laughs> จบนะคะ บ๊ายบายค่ะ